ว่าที่ผ่านมาจะมีประสบการณ์การเป็น Moderator อยู่เยอะเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าวันนี้มารวบรวมเทคนิคให้พวกเราดีกว่าสำหรับหลายคนค่ะที่คิดตั้งต้นว่าจะทำวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ แล้วต้องทำการสัมภาษณ์หรือทำการอภิปรายกลุ่มสนทนากลุ่มที่เรียกว่า Focus Group นะคะทำอะไรก็ตามค่ะก็มีเทคนิคของการเป็น Moderator ค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นแค่คนสัมภาษณ์หนึ่งต่อหนึ่งหรือเราจะเป็นคน Moderator ที่ต้อง mod ทั้งกลุ่มนะคะ ต้องนำให้เกิดการสนทนากลุ่มทั้งกลุ่ม ไม่ว่าจะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็ก สองสาม คน หรือกลุ่มใหญ่ เจ็ดแปด คน เก้า คน ยี่สิบ คน ยังไงเราก็ต้องใช้เทคนิคค่ะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเทคนิคนะคะ ซึ่งทุกเทคนิคเนี่ยเอามาจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยในการเป็น Moderator ค่ะนะคะ ติดตามชมได้เลยที่คลิปนี้ เจ็ด เทคนิคในการเป็นผู้นำการอภิปรายกลุ่ม แต่อย่าลืมนะคะ เอาไปใช้กับการสัมภาษณ์เชิงลึกแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ ก่อนจะไปถึงเนื้อหาข้างในนะคะ เจ็ด เทคนิคมีอะไรบ้าง เหมือนเดิมค่ะ ขอฝากคือกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ กดแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่าจะได้ประโยชน์ เขาต้องไปทำเรื่องของการทำโฟกัสกลุ่ม ทำสัมภาษณ์เชิงลึกนะคะ และกดติดตามช่องนี้ค่ะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาด เราจะได้เจอกันทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆนะคะ มาดูกันค่ะ เทคนิคแรกนะคะ เทคนิคแรกเนี่ยเรียกว่าง่ายๆเลยค่ะ เปิดการสนทนากลุ่มด้วยการทักทายที่ดีค่ะ อันนี้เราต้องเตรียมตัวเลยนะคะ ว่าเราจะต้องทักทายยังไงให้เกิดบรรยากาศที่อบอุ่นน่าไว้ใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพูดคุยกับเราค่ะ ทั่วไปนี่จะใช้เทคนิคในการที่ว่าเอ่อแนะนำตัวก่อนนะคะว่านี่เป็นใครนะ แล้วก็สนใจเรื่องอะไรอยู่เราถึงมาชวนมาสนทนากลุ่มนี้นะคะ แล้วบางทีถ้าเป็นกลุ่มนะคะที่มีมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยจะขออนุญาตเลยว่าทุกคนเนี่ยแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ เพื่อทำให้เราได้รู้จักกัน เราจะได้มาแลกเปลี่ยนกันได้อย่างอิสระแล้วก็สบายใจว่าเรารู้จักกันแล้วนะคะ นี่คือการ establish rapport หรือการทักทายนะคะ อาจจะเพิ่มเติมเสริมด้วยการทำให้บรรยากาศดีขึ้นยังไงก็ได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ทุกคนอยู่กันสบายๆนะคะนะก็ระหว่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีของว่างเสิร์ฟให้นะคะ เราสามารถทานไปด้วยคุยกันไปด้วยได้ ขอให้ถือโอกาสที่แบบรีแลกซ์นะคะ แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่นะอะไรอย่างนี้มันก็จะมีการอะไรแบบนี้ที่บอกให้รู้ว่าเออเราเปิดโอกาสให้เขาคุย แล้วก็ยินดีรับฟังนะคะ นี่คือการทักทายนะคะ ทักทายให้รู้สึกว่าเป็นมิตร ให้รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน บางทีเราไม่เออ moderator ที่ไม่ต้องแนะนำตัวแบบที่เยอะเวอร์วังเกินไปจนเขารู้สึกเกรงนะคะ บางทีไปแนะนำว่าบางทีนี่เป็นนักวิชาการเกินไป มีตำแหน่งรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ มีฐานะทางวิชาการ มีความรู้ มีอะไรมากไป เขาก็เกรงเหมือนกันนะคะ กรณีที่คนเข้าร่วมวิจัยเนี่ยเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเขาไม่เท่าเราเนี่ยก็จะมีเกรงบ้างเหมือนกันนะคะ หรือ นะเราแบบ เอ่อแนะแนะนำตัวกับผู้ใหญ่เราก็อาจจะออกตัวเลยค่ะว่าเราไม่ได้มีความรู้ตรงนี้มากนะรอบนี้มาขอความรู้ถ้าผิดถูกยังไงขอให้ช่วยกันแก้ไขได้นะคะบางทีนี้ต้อง ต้องทำ focus group กับกลุ่มที่เป็นนายแพทย์นะคะที่มีความรู้ด้านยาด้านโรคเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะออกตัวเลยค่ะว่าเราไม่ได้อยู่ในตรงนี้มานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอขออนุญาตขอเป็นความรู้เพื่อใช้ในการเคลียร์ข้อข้องใจอะไรต่างๆนี่คือการ establish rapport ค่ะ นะคะซึ่งตรงนี้ต้องใช้ สีหน้าท่าทางที่เป็นมิตรนะคะถ้าเป็นไปได้ นะเป็นมิตรกับเขานะคะอ่าแล้วก็เปิดเปิดโอกาสให้เขาคุยนิดหนึ่งนะคะให้เขาได้รู้จักกันเองจะได้เจอในแง่ของบรรยากาศที่เอื้อกับการคุย นะคะเทคนิคที่สองค่ะที่เนจะแนะนำ นะคะนี่จะอธิบายวัตถุประสงค์และกระบวนการด้วยค่ะให้เขารู้ว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรมีวัตถุประสงค์อย่างไร นะคะจะบอกเขาเลยค่ะตั้งแต่ต้นนะเพื่อจะได้รู้ว่าเขาจะให้ข้อมูลไปเพื่อเราไปทำอะไร นะคะดังนั้น explain purpose เลยค่ะ ก็จะช่วยทำให้เรื่องมันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะคะแล้วก็นี่จะอธิบายกระบวนการด้วยค่ะว่าเออจะมีการ อย่างที่บางครั้งจะขึ้นผลการวิจัยแล้วก็มีการโยนคำถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะเปิดโอกาสให้ทุกคนพูดนะคะโดยที่คนอาจจะขออนุญาตว่าพูดได้ไม่เกินห้านาทีอะไรเงี้ยก็จะมีกระบวนการมีมีเขาเรียกว่าข้อกำหนดบางอย่าง นะคะที่เราจะบอกเขาตั้งแต่ต้น นะคะอาจจะบอกเขาด้วยนะคะว่าขออนุญาตว่าทุกคนปิดโทรศัพท์หรือทำให้เสียงเงียบนิดนึงแต่ถ้าเป็นธุระด่วนสำคัญนะคะท่านจะเอ่อผู้รับโทรศัพท์แล้วคุยได้เลยไม่มีปัญหาค่ะอาจจะขออนุญาตว่าเรียนเชิญด้านนอกแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาได้เมื่อธุระเสร็จอย่างนี้ค่ะนี่คือกระบวนการกราวรูทั้งหมดเวลาที่ใช้เราบอกเขาด้วยค่ะว่าเราจะใช้เวลาถึงเท่าไหร่ นะคะบางครั้งถ้าเรื่องมันเริ่มออกนอกเรื่องหรือมันเริ่มไปแบบยาวไปใหญ่เราอาจจะขออนุญาตตัดนะคะเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดเพราะเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วดังนั้นตรงนี้มันช่วยดีมากๆเลยค่ะมันช่วย set set ground rule ตั้งแต่ต้นเลยค่ะว่า focus group เนี่ยมันจะดำเนินไปอย่างไรดำเนินไปเพื่ออะไร นะคะแล้วก็มีอะไรที่เป็นกฎสำคัญที่เราจะตั้งไว้นะคะเราก็จะบอกเขาเลยค่ะ นะคะรวมถึง เนื่องจากว่าเรามีเรื่อง พี ดี พี เอ ด้วยนะคะเราก็จะอธิบายในเรื่องของเอ่อข้อมูลนะคะว่าข้อมูลจะถูกเอาไปใช้อย่างไรนะคะบางครั้งนี่จะบอกเลยค่ะว่า จะเอาแค่ชื่อของเอ่อบางทีตัวแทนของสมาคมต่างๆนี่จะเอาแค่ชื่อของสมาคมไปใช้ นะคะได้ทำเรื่องขออนุญาตไปเรียบร้อยแล้วก็บอกไปเลยให้สบายใจแต่จะไม่เอาชื่อบุคคลไปจะมีการถอดชื่อบุคคล นะคะหรือถ้าจะเอาไปก็จะบอกว่าจะขออนุญาตให้เซ็นก่อนนะคะว่าจะเอาชื่อไปใช้ในการอ้างอิงแต่เพื่อประโยชน์ทางด้านนี้นี้นี้เท่านั้นนะคะก็จะบอกเลยค่ะเพื่อให้สบายใจนะคะจริงๆข้อสองข้อหนึ่งเกี่ยวกันค่ะนะคะข้อหนึ่งทำให้เขาเกิดความรู้สึกดีๆบรรยากาศอบอุ่นนะคะโดยการที่เรากล่าวทักทายข้อสองทำให้เขารู้ว่าเขาจะทำอย่างไรจะต้องพูดอะไรบ้างนะคะแล้วก็รู้ว่าขอบเขตมันคืออะไร นะคะเราจะทำอะไรเราจะไม่ทำอะไรดังนั้นบอกเขาเลยค่ะนะคะว่าข้อมูลเอาไปใช้อย่างไรรวมถึงถ้ามีการอัดเสียงอัดวิดีโอก็แจ้งชัดตรงนี้เลยค่ะนะคะว่าเราทำอะไรไปบ้างดังนั้นที่ค่อนข้างค่อนข้างให้ความสำคัญกับข้อที่สอง นะคะเพื่อทำให้รู้ไม่มีอะไรที่เขาไม่รู้นะคะแล้วไม่มีอะไรที่เราจะทำต่อไปโดยที่เราไม่ได้บอก นะคะดังนั้นทุกอย่างมันจะอยู่ในขอบเขตที่ชัดเจนนะคะในชอบตรงนี้ดังนั้น ที่ตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะวัตถุประสงค์เนี่ยประกาศตั้งแต่ต้นที่ชัดแจ้งแล้วก็ กราวรูต่างๆกระบวนการเวลาที่ใช้นะคะเขาต้องทำอะไรอย่างไรบ้างบอกเขาเลยค่ะแล้วก็รวมถึงอีกอย่างที่สำคัญคือการใช้ข้อมูล นะคะบางครั้งนี่ก็จะบอกเลยค่ะว่าข้อมูลอะไรที่ใช้อะไรที่ไม่ใช้ แล้วอีกอย่างที่สำคัญค่ะนะคะเมื่อผลเสร็จแล้วนี่จะเอาไปทำอะไร นะคะอย่างเช่นถอดเทปนะคะเอาไปวิเคราะห์แต่จะมีการส่งที่ตรวจดูสองรอบรอบนึงเอ่อถ้าถอดเทปเสร็จแล้วอีกรอบนึงจะหลังการวิเคราะห์นะคะเพื่อให้เขาสามารถแก้ไขได้นี่ก็นี่ก็จะบอกเขาด้วยค่ะนี่คือกระบวนการทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่ต้นจนจบที่มาหมด ข้อสองเป็นเรื่องที่สำคัญ มาที่ข้อสามค่ะ ข้อสามเป็นระหว่างการสนทนากลุ่มและเริ่มสนทนากลุ่มนะคะสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมคือคำถามเปิดที่มีคุณภาพค่ะอันนี้ต้องเตรียมก่อนเลยค่ะคือเป็นคำถามที่ได้คำตอบได้ข้อมูลที่เราอยากได้ ดังนั้นเราต้องซักซ้อมคำถามก่อนว่าคำถามนี้จะเป็นคำถามที่ผู้ฟังฟังแล้วเข้าใจ ฟังแล้วเขายินดีตอบนะคะฟังแล้วเขาจะมีส่วนร่วมกับเราเป็นลักษณะคำถามปลายเปิด อย่างเช่นนะปัจจุบันเนี่ยถ้ามีการใช้เครื่องสำอางอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง นะคะอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นคำถามพวกนี้ไว้ที่เป็นคำถามปลายเปิดแล้วสนับสนุนให้เขาเกิดคำตอบ นะคะแต่จะไม่ชี้ว่าต้องระวังเรื่องคำถามชี้นำด้วยในระหว่างตรงนี้นะคะว่าเราก็จะไม่ชี้นำเร็วเกินไป อย่างเช่นจะทำเรื่องลิปสติกอย่างเงี้ยปัจจุบันที่มีการใช้ลิปสติกยังไงเปิดมาเลยอย่างเงี้ย นะคะส่วนใหญ่เราก็จะไล่จากกว้างไปก่อน นะคะจากเรื่องของพฤติกรรมการใช้เครื่องสำอางก่อน นะคะแล้วก็ไล่ลงเลยแล้วก็เครื่องสำอางที่เป็นสีๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย ไล่โผล่มาเรื่อยๆเลยนะคะนี่คือคำถามที่ต้องเตรียมต้องเตรียมค่ะแล้วเตรียมจากกว้างไปแคบ นะคะแล้วก็เตรียมใช้คำถามปลายเปิดจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ใช้อะไรใช้อย่างไรนะคะ เพราะอะไรถึงใช้นะคะคำถามปลายเปิดทั้งนั้นเลย มากกว่าคำถามที่ว่าใช้หรือไม่ ท่านใช้เครื่องสำอางอยู่หรือไม่คำถามแบบนี้จะไม่ค่อยใช้ นะคะอีกอย่างนึงที่ไปพร้อมกันเนี่ยนอกจากคำถามปลายเปิดแล้วท่าทาง body language ค่ะของคนที่เป็น moderator ต้องมีท่าทางที่จะเปิดรับเปิดฟัง นะคะทั่วไปเนี่ย เราถ้าเกิดใครพูดปุ๊บเราจะหันทั้งตัวเลยค่ะไปฟัง นะคะไปฟังนะคะถ้าเกิดมีใครแบบมีเสียงอยากจะพูดขึ้นมานะคะเราจะรีบหันไปหันมือไปค่ะเพื่อให้รู้ว่าเออเราเปิดโอกาสให้เขาพูดได้เลยนะคะเชิญค่ะเชิญเชิญถามได้เลยค่ะ นะคะก็คือท่าทางที่เปิดรับ นะคะคำถามปลายเปิดและท่าทางที่เปิดรับเพื่อกระตุ้นให้คนเกิดการพูดมากขึ้นและอีกอย่างนี้ที่สำคัญนะคะการการเรียกชื่อ นะคะในช่วงที่เรามีการมีการทักทายแนะนำตัวกันในช่วงแรกนะคะ Moderator พยายามจำชื่อทุกคน นะคะเพื่อช่วยทำให้เกิดการสนทนาที่อบอุ่นและทุกคนเปิดโอกาสให้คนได้พูดได้ นะคะเราอาจจะให้คนเตรียมป้ายชื่อก็ได้นะคะแต่ระหว่างเขาแนะนำตัวเราอาจจะต้องจำรายละเอียดที่เขาแนะนำเพิ่มเติมด้วยเช่นชื่อเล่น นะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างๆเราก็จำเพิ่มเติม ก็จะช่วยได้ มาที่อันที่สี่ อันที่สี่เรียกว่าการกระตุ้นให้มีส่วนร่วม คำถามปลายเปิดแล้วก็ท่าทางที่เปิดรับ นะคะเป็นส่วนหนึ่งละที่จะกระตุ้นให้มีส่วนร่วมการเรียกชื่อนะคะก็ทำให้เขามีส่วนร่วมค่ะเขารู้สึกว่าเราให้เกียรติเขาเราจำชื่อเขาได้ นะคะหรือเราทำสิ่งที่เขาเล่าได้นะคะอย่างเช่นจากประสบการณ์นะคะที่แบบเป็นเป็นบุคลากรสาธารณสุขสมมติว่าสถานที่เครื่องสำอางเขาแนะนำตัวครั้งแรกว่าเขาเป็นพยาบาลนะคะจากประสบการณ์ที่เป็นบุคลากรสาธารณสุขนะคะในแง่ของเครื่องสำอางเนี่ยมีข้อคิดเห็นอะไรบ้างแล้วก็มีการเขาเรียกว่าสิ่งว่าทบทวนความ paraphrasing กับสิ่งที่เขาเล่าไปแล้วนะคะมันทำให้เขามีส่วนร่วมมากขึ้นเขารู้สึกว่าเราฟัง นะคะดังนั้นเทคนิคที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการเรียกชื่อนะคะการหันไปมองนะคะการใช้สายตากระตุ้นว่าเราฟังเขาอยู่ นะคะแล้วรวมถึงการ paraphrase ข้อความที่เขาพูด นะคะก็ทำให้มีส่วนร่วมมากขึ้นค่ะ บางครั้งบางคนจะเงียบๆหน่อยนะคะขรึมๆหน่อยแต่ถ้าเราคอยสังเกตสีหน้าสีตาว่าเหมือนเขามีอะไรจะพูดนะคะเราก็ใช้วิธีการเรียกชื่อก็ได้นะคะดูเหมือนดูเหมือนคุณแป้งเหมือนมีอะไรอยู่ในใจนะคะอยากแชร์อะไรบ้างไหมคะ ได้ค่ะกระตุ้นให้มีส่วนร่วม นะคะอย่าลืมค่ะพอเราทำโฟกัสกลุ่มนะคะที่มีหลายคนนะคะมันจะมีคนพูดเยอะๆคนพูดน้อยๆหรือคน extrovert คน introvert ค่ะเราก็พยายามค่ะคือ extrovert เราพยายามสรุปความเพื่อให้รู้สึกว่าเขาเราฟังเขาอยู่แต่ขณะเดียวกันพยายามให้กระชับขึ้น นะคะขณะที่ introvert เราพยายามกระตุ้นให้เขาได้เปิดโอกาสให้เขาพูดค่ะเปิดเวลาให้เขาพูดแล้วเราฟัง วิธีการกระตุ้นการมีส่วนร่วม มาที่เทคนิคที่ห้าค่ะ เพราะอย่างที่บอกค่ะคนมันต่างกันนะคะต้องจัดการเรื่องของ Group Dynamics ค่ะคือปฏิสัมพันธ์กลุ่มค่ะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนถูกรับฟังหมด นะคะและขณะเดียวกันไม่ถูกไม่ถูกครอบงำใครคนใดคนหนึ่ง นะคะดังนั้นจัดการปฏิสัมพันธ์กลุ่มค่ะ นะคะบางครั้งเนี่ยจะใช้วิธีว่าเรามีการเวียนชื่อเวียนชื่อกันไปอย่างเช่นสมมติถามคำถามหนึ่ง คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ นะคะขออนุญาตให้แต่ละท่านช่วยเล่าให้ฟังนะคะ สมมติว่ากลุ่มเรามีคนที่พูดเยอะๆเราอาจจะบอกทุกท่านเล่าให้ฟังประมาณไม่เกินสองนาทีนะคะเราอาจจะบอกตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นเลยนะคะเพื่อจัดการว่าทุกคนจะได้มีเวลาพูดนะคะแล้วบางครั้งเราจะใช้วิธีการไล่เรียนเชิญค่ะนะคะคุณ A พูด นะคะเสร็จแล้วก็คุณ A ขออนุญาตจากขยับไปคุณ B นะคะคุณ A พูดเสร็จขยับไปคุณ C หรือบางครั้งคุณ C ยังนึกอะไรไม่ออกเนื่องจากเป็นคนที่เป็น introvert มากๆนะคะเราก็จะจับให้เขาเป็นคนสุดท้าย นะคะหรือถ้ายังคิดไม่ออกอีกอาจจะขออนุญาตเขาว่าเออไม่เป็นไรค่ะระหว่างนี้คิดไปก่อนได้นะคะถ้านึกอะไรออกมาได้เนี่ยบอกเอาไทยทันทีเลยเดี๋ยวเรากลับมาที่คุณซีอีกที นะคะนี่คือการจัดการปฏิสัมพันธ์กลุ่ม ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่ถูกมองข้ามทุกคนที่แสดงออกความคิดเห็น บางครั้งนะคะการมี dynamic บางอย่างเป็นเรื่องดีค่ะอย่างเช่นถ้าเราโชว์ผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็มีการคุยกันนะโอ้ถ้าเป็นฉันฉันไม่ใช้หรอกหรือว่าฉันใช้นะเอามีการคุยระหว่างกันเกิดขึ้นนะคะบางครั้งเป็นเรื่องดีค่ะมันอยู่ในเรื่องอยู่ในเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราสนใจนะคะนี่เราก็คุยกันได้เลยบางครั้งเราเป็นคนแย้งเองด้วยค่ะนะคะคุณบีไม่เห็นด้วยกับคุณเออันนี้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมอย่างเงี้ยเราแย้งให้เขาคุยกันต่อด้วยคุณเอคะสิ่งที่คุณบีเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยคุณเอคิดว่ายังไงคะเสริมให้ฟังหน่อยนี่คือจัดการให้เกิดการ dynamic การการการคุยกันมากขึ้น แต่บางครั้งนะคะตรงข้ามกันค่ะการคุยมันเริ่มมันเริ่มเยอะมันเริ่มมันเริ่มใช้เวลามากมันเริ่มเถียงมีการถกหรือบางครั้งมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ตรงนี้ moderator ต้องเข้าไปจัดการเช่นเดียวกัน นั่นคือ นะคะบางครั้งจัดการด้วยเวลาค่ะอาจจะต้องขออนุญาตนะคะเนื่องจากว่าข้อนี้นะคะใช้เวลาเกินละมีข้อที่สำคัญกว่านี้รอก่อนดังนั้นขออนุญาตสรุปนะคะว่าจากที่กลุ่มคุยกันได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นคือการสรุปเพื่อตัดความทันที นะคะเพื่อไม่ให้ถกเถียงกันมากไปกว่านี้ นะคะ หรือการมีอารมณ์เกิดขึ้นนะคะเราอาจจะต้องมีการมีการแบบเรียกว่าเอ่อเข้ามาเข้ามากระชับมิตรกันนิดหนึ่งนะคะนะคะอย่างเช่นอาจจะขอขออนุญาตนิดนึงนะคะตรงนี้ความคิดเห็นเราอาจจะดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะไม่ตรงกันทีเดียวนะนะคะแต่ทุกคนก็มีเป้าหมายเพื่อสิ่งนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงกลับมาค่ะดังนั้นขอสรุปนะคะสรุปให้ว่าเรื่องนี้อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ดึงไปไปข้ออื่น นะคะ แต่ก็อาจจะต้องมีกระชับมิตรนิดนึงอย่างเช่นว่าเออแต่ในเรื่องนี้นะคะขออนุญาตถือว่าเป็นการถกกันเพื่อให้ได้ผลเอาไปใช้ประโยชน์นะคะเราไม่ถือเป็นเป็นความขัดแย้งส่วนตัวนะคะอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตว่าข้ออื่นเดี๋ยวเราจะเริ่มคุยอย่างนี้กันใหม่นะคะอาจจะต้องต้อง เออ ไม่ไม่ถือว่าเป็นเรื่องโกรธเคืองกันนะคะอย่างเงี้ย moderator ก็ต้องเข้ามาเคลียร์อารมณ์ที่เขาอยู่ นะคะนี่คือการจัดการปฏิสัมพันธ์ มีทั้งจัดการให้มันเกิดและมีทั้งควบคุมให้มันน้อยลงนะคะ มาเทคนิคที่หกค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคที่แนะนำเหมือนกัน การเป็น moderator ไม่ใช่นั่งคุยเฉยๆค่ะ บางทีคุยเฉยๆแล้วเนี่ยไม่เห็นภาพนะคะ บางครั้งเราจะต้องใช้สื่อที่มองเห็นเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนกลุ่มมีการพูดถึงเรื่องเอ่อเครื่องสำอางที่เขาใช้นะคะ แล้วสมมติว่าเอ่อเทคนิคอะไรแปลกๆที่แบบเรายังมองไม่เห็นภาพเราจะขออนุญาตสาธิตนิดนึงได้ไหมคะ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตลองหยิบขึ้นมาให้นิดนึงได้ไหมคะเพื่อให้เห็นชัดๆต้องขออนุญาตนิดนึงหรือว่าขอให้วาดนิดนึงได้ไหมคะวาดความคิดออกมานิดนึง หรือนะคะบางครั้งเราวาดเองเลยค่ะเราวาดเองเพื่อทำให้เขาสรุปว่าใช่แบบนี้ แสดงว่าสิ่งนี้มันเกิดผลกับสิ่งนี้จริงๆนะคะคนอื่นเห็นด้วยกับแบบนี้ไหมคะเราก็ใช้การวาดเลยค่ะวาดบนไวท์บอร์ดบน flip chart ให้เขาเห็นเลยนี่คือการใช้สื่อที่มองเห็น รวมถึงบางครั้งเราจะทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรพวกนี้นะคะเราจะมีการหยิบตัว prototype ขึ้นมาค่ะนะคะคิดเห็นยังไงคะถ้าผลิตภัณฑ์หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือการใช้สื่อที่มองเห็นเนี่ยซึ่งเน้นรวมทุกอย่างเลยนะคะรวมทั้งการวาดภาพรวมทั้งการสาธิตรวมทั้งการหยิบ prototype นะคะหรือบางครั้งเราใช้ตัวเราเนี่ยเป็นสื่อที่มองเห็นเราทำท่าทางให้ดูนะคะว่านั่นคืออย่างนี้ใช่ไหมนะคะนี่จะมีการใช้เครื่องสำอางแบบนี้ใช่ไหมแบบตบๆแบบนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นการที่ทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์ชัดเจนมากขึ้นค่ะในการที่เอาไปทำผลต่อได้ บางครั้งเราก็ต้องเตรียมสื่อมาก่อนด้วยนะคะให้เขามองเห็นด้วย มาถึงอีกอันหนึ่งค่ะสิ่งที่สำคัญค่ะเป็นเทคนิคที่ดีของ moderator คือบางครั้งพอพูดกัน discuss กันอภิปรายกลุ่มกันนะคะ moderator มีหน้าที่นะคะที่สำคัญคือต้องสรุปนะคะสรุปประเด็นสำคัญที่ได้ค่ะเพื่อ confirm นะคะเราใช้คำถามเปิดเพื่อทำให้เขาพูดได้เยอะๆพอพูดเยอะๆเสร็จเรามีหน้าที่สรุป สรุปเพื่อ confirm นะคะว่าสิ่งที่เราได้ยินมาทั้งหมดมันคือสิ่งนี้ใช่ไหม คะแล้วนอกจากนี้มันยังแสดงเรื่องของการ paraphrase ก็คือการทวนความเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเราตั้งใจฟังเขาจริงๆค่ะดังนั้นเทคนิคนี้สำคัญมากค่ะต้องทำไปเป็นระยะระยะตลอดทางและรวมถึงเมื่อจบ เมื่อจบการสนทนากลุ่มหรือจบการสัมภาษณ์เราต้องสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้วันนี้ด้วยเพื่อมั่นใจว่าเขากับเราเข้าใจตรงกันก่อนจะปิดจบด้วยค่ะ เพราะอะไรคะเราจะนำสิ่งนี้ล่ะค่ะไปถอดความแล้วส่งให้เขาอีกรอบหนึ่งดังนั้นการที่เขาตกลงกับเราตั้งแต่แรกนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนเหมือน เอ่อเขาเรียกว่า ทดลองทดลองกับความตกลงกันก่อนนะคะถ้าเขาตกลงกันตั้งแต่ในห้องพอเราออกนอกห้องไปส่งถอดเทปมาให้เขาก็แนวโน้มที่เขาก็จะไม่แก้ไขค่ะ นะคะแล้วรวมถึงพอถอดเทปเสร็จเอาไปวิเคราะห์ส่งบทวิเคราะห์ไปปุ๊บเขาก็มีแนวโน้มที่จะไม่แก้ไขพยายามสรุปประเด็นสำคัญเป็นระยะระยะค่ะทุกคนจะได้ไปด้วยกันเห็นพ้องต้องกันนะคะไม่มีเซอร์ไพรส์นะคะผลออกมาเซอร์ไพรส์ฉันเปลี่ยนใจอย่างนั้นไม่มีนะคะดังนั้นเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคสำคัญในการเป็นผู้นำการอภิปรายกลุ่มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ เจ็ด เทคนิค นะคะที่เราเอาไปใช้ได้ นะคะ เดี๋ยวนี้จะขออนุญาตทวนให้ฟัง นะคะ นะมีตั้งแต่หนึ่งค่ะ ทักทายนะคะ Establish Rapport ค่ะนะคะทักทายให้เกิดบรรยากาศที่อบอุ่นทุกคนรู้จักกัน นะคะสองค่ะนะคะสองมีการพูดถึงวัตถุประสงค์นะคะในการทำอภิปรายกลุ่มการสนการเอ่อ interview แล้วก็รวมถึงกระบวนการทั้งหมดกราวรูที่เกี่ยวข้องค่ะสามค่ะการใช้คำถามเปิดและท่าทางแบบเปิด นะคะเพื่อทำให้เขามีส่วนร่วมได้มากขึ้นสี่นะคะเช่นเดียวกันกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วม นะคะกระตุ้นเลยค่ะให้มีส่วนร่วมกันมากๆนะคะเพื่อช่วยทำให้แบบ มีผลการวิจัยที่ดีขึ้น นะคะแล้วก็ห้าค่ะ นะคะห้าก็คือว่าในแง่ของปฏิสัมพันธ์นะคะในกลุ่มนะคะกระตุ้นให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มหรือบางครั้งก็ควบครอบคลุมควบคุมปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มด้วย